ชมทั้งหลายวันนี้ <coughs> เราจะมาทำเสื้อ T-shirt กันนะคะ เรามาสอนวิธีการทำเสื้อ T-shirt นะคะ ไปเลย let's go เริ่มจากแรก กด3จุดตรงมุมนี้ครับ ไปต่อ กดตั้งสรรนะคะ โอเค ข้ามมาปุ๊บ กดขีด3ขีดแนวนอนนะคะ เอามันไป เอามาโอเค กดปุ๊บ กดอันนี้น่าจะจำไม่ผิด อันนี้นะคะ ไป กดคำว่าอ่านไม่ออก งั้นกดไปเลยดีกว่า แล้วเขาสามารถเดี๋ยวเฮ้ยเลื่อนขึ้นดิ ไปเลย โอเคเรื่องที่ขอโทษ กดอันนี้นะคะวงไว้ให้เรียบร้อย และกดเข้าไปปุ๊บ นี่คือเสื้อจีเชิ้ตที่เราทำมานะคะ นี่นะคะ คือแทบจะไม่ได้ทำมานานแล้วอะคิดถึง ทุกคนก็ทำเสื้อจีเชิ้ตเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน นี่เอารูปแบบนี้ นี่ พิมพ์ใส่ชื่อได้นะคะแต่ที่จริงขี้เกียจใส่ชื่อนะ จะใส่ชื่อก็ได้หรือไม่ใส่ เพราะมันจะเป็นตัวเลขแบบนี้ กดเจ็ดปุ๊บ กดนี้ได้เลยนะคะ เล่นรอแล้วก็ twist เร็วเบลอเฮ้ยเดี๋ยวกดโอเค ไปดูกันเลย อันไหนหน้าไหนหน้าไหนนี่เอาผิดอันนี่ไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนวะงั้นก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะ ใครเคยเป็นแบบนี้มั้งไหมลองบอกมาก่อนเถอะ บอกมาให้เรียบร้อย